ไม่ผิดโผเปิด Top 5 สาวงามคว้ามงกุฎ Miss Grand International 2024 แต่ละคนสวยจึ้งไม่ค้านสายตา จบลงไปอย่างสวยงามค่ะสำหรับเวทีประกวดสาวงามระดับโลกอย่าง Miss Grand International 2024 เมื่อค่ำคืนวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งแรก ก่อนจะได้ 5 สาวงามที่เฉิดฉายที่สุดบนเวที มารับมงกันแบบฉ่ำๆบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นสวยสมมง สมตำแหน่งกันมากๆ แถมยังมีทัศนคติที่เลิศสุดๆ ตอบคำถามเกี่ยวกับปัญหาใหญ่ขั้นวิกฤตของโลกและการแก้ปัญหาแบบไม่มีใครยอมใคร แต่จะมีสาวงามจากประเทศไหนบ้างมารับชมกันเลยค่ะ รองอันดับ 4 ทาริตา ฮาร์ตมัน มิสแกรนด์บราซิล 2024 หนึ่งในตัวเต็งที่หลายคนจับตามองมาตั้งแต่แรกๆ ด้วยความสวยและรอยยิ้ม บวกกับการเดินที่ perfect ทำให้เธอนั้นคว้าอันดับ 4 มาได้อย่างงดงาม ในขณะที่เธอก็ตอบคำถามได้อย่างน่าสนใจอีกด้วยค่ะ โดยเธอนั้นเลือกเป็นการศึกษาที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่ควรจะแก้ไข เพราะการมอบการศึกษาให้ทั่วถึง คือสิ่งที่จะสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้นั่นเอง สวยและเก่งแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอมาถึงจุดนี้ได้ยังไง รองอันดับ 3 ซาฟิเอตู คาเบงเกเร มิสแกรนด์ฝรั่งเศส 2024 กับอัตลักษณ์ความงามที่เป็นตัวของตัวเอง เฉิดฉายแบบไร้ที่ติ เธอกลายเป็นสาวงามที่ติดหนึ่งในอันดับต้นๆ ที่มีสิทธิ์ได้เข้ารอบลึกๆ ด้วยการเดินสุดสะบัด ไม่ว่าจะรอบไหนก็ทำเอาคนนั้นละสายตาไม่ได้ ยิ่งการตอบคำถาม เธอเลือกปัญหาเกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดียที่ไม่ได้ใช้ในทางที่ถูกต้อง เธอก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้คนตระหนักถึงปัญหานี้นั่นเอง เรียกได้ว่าคำตอบเลิศมากทีเดียวค่ะ รองอันดับ 2 แต่สุเยน มิสแกรนด์เมียนมา 2024 ที่สุดของตัวเต็งที่หลายคนนั้นขอว่าเธอมีสิทธิ์จะได้มงเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะค่ะด้วยความสวยออร่าที่เกินวัยทำให้เธอนั้นโดดเด่นสง่างาม ไม่ว่าจะสวมชุดในรอบไหนก็เป็นที่เตะตาต้องใจทุกครั้ง ยิ่งการตอบคำถามในรอบ 5 คนสุดท้าย เธอเลือกการใช้พลาสติกเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ควรจะได้รับการแก้ไข โดยให้เหตุผลว่าอายุของโลกนั้นสั้นลงทุกวัน การเปลี่ยนมา reuse recycle หรือใช้กระดาษแทนก็น่าจะดีกว่านั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นความคิดเพื่อส่วนรวมจริงๆค่ะ ส่งผลให้เธอนั้นคว้าอันดับ 3 มาได้ในที่สุด รองอันดับ 1 คริสติน จูเลียน โอเปซ่า มิสแกรนด์ฟิลิปปินส์ 2024 กับความสวยกินขาดทำให้เธอนั้นเป็นที่จับตามอง และเป็นอย่างที่คิดไว้ว่าเธอนั้นผ่านเข้ามาสู่ในรอบจับมือ 2 คนสุดท้าย อย่างไม่ค้านสายตา พอไม่ว่าจะรอบไหนๆเธอก็ทำได้ดี ไม่มีตรงไหนที่ผิดพลาดเลยละค่ะ ยิ่งการตอบคำถามก็จึงสุดๆ กับการมองเห็นสงครามและความรุนแรงเป็นปัญหาที่ควรหมดไป และปฏิบัติกับทุกคนเช่นมนุษย์เหมือนกันนั้นจะดีเสียกว่า เพราะว่าเราเองก็อยู่ในโลกใบเดียวกัน เรียกได้ว่าคำตอบนั้นทัชใจสุดๆไปเลย และในปีนี้สาวงามที่คว้ามงกุฎ Miss Grand International 2024 ไปครอง ก็คือราเชลคุปตะ มิสแกรนด์อินเดีย 2024 ที่สุดของตัวเต็งที่หลายกูรูต้องยกให้กับความ top form ที่ใครก็เอาไม่ลง และสุดท้ายก็คว้ามงมาได้อย่างงดงาม ไม่ค้านสายตา ไม่ผิดโผสมกับที่ทำดีมาได้ทุกรอบจริงๆค่ะ โดยเฉพาะการตอบคำถามที่ชนะใจกรรมการอย่างมาก กับการเลือกปัญหาทรัพยากรที่ขาดแคลน จากการมีประชากรที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงอยากจะส่งเสริมแนวคิดในเรื่องทรัพยากรที่เพียงพอสำหรับทุกคน ส่งเสริมวิธีการคุมกำเนิดในประเทศต่างๆ โดยเธอนั้นกล่าวว่าเธอมาจากประเทศอินเดีย ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงการศึกษาเกี่ยวกับอาหารและน้ำขั้นพื้นฐานได้ เธอจึงอยากจะทำให้แน่ใจว่าทรัพยากรนั้นเพียงพอสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้ เรียกได้ว่าคำตอบเตรียมรับมงสุดๆ และในที่สุดเธอก็ได้กลายเป็น Miss Grand International 2024 ที่จะถูกจารึกไว้ตลอดกาลขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะ